สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9yin นะคะ วันนี้เราก็จะยังอยู่กับหมู่เกาะโอกิใน part ที่2นะคะ โอเค ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้กำจัดบอสแค่บอสตัวที่2นะคะ ก็เรียกได้ว่าหืดขึ้นคอแบบสุดๆนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในชุดสำนักเช่นเคยนะคะ แล้วก็ในซีรีส์ของกระบี่จิ๋วอีนะคะ อ่านถูกไหมก็ไม่รู้นะคะ มันเป็นไม้เอกกับไม้อีอะค่ะ ไม้เอกกับไม้บวกอะค่ะ <laughs> โอเค ผู้นำเกาะซากุระรอที่ท่าเรือมานานแล้ว เขาจะพาทุกท่านไปเกาะซากุระได้ดีได้ดี เดี๋ยวเราไปที่ท่าเรือกันนะคะ 752201 ครั้งที่แล้วนะคะ ต้องขออภัยในเสียงคีย์บอร์ดด้วยนะคะ จะบอกว่ามันไม่ใช่ blue switch นะคะ แต่ว่ามันก็มีความเสียงดังพอสมควร เพราะว่าตอนนี้คีย์บอร์ดอยู่ข้างไมค์เลยค่ะ ถ้า blue switch จะเสียงเพราะกว่านี้นะคะ แต่น่ารำคาญเหมือนกัน อันนี้ confirm นะคะ จากการที่ทดสอบการใช้งานมาแล้วนะคะ ว่าถ้าคีย์บอร์ดเก็บเสียงมันแพงปะ คุ้นๆเหมือนกับว่าไปเคยศึกษาหาข้อมูลอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ อันละ 5,000 กว่าบาทนะคะ <laughs> มันต้องแบบขายเกมสักเกมอะค่ะ เพื่อซื้อ ทำไมมันอยู่ไกลจังวะ ท่าเรือ เราลอง test skill กันหน่อยดิ skill จะ work ไหมเนี่ย อันนี้มันเน้นสีเขียวนะคะ น่าสนใจไม่น้อย มันไม่มี skill วางวงแล้วหนีแบบคีรีสวรรค์แล้วอะ <laughs> หลายคนสังเกตนะ skill วางวงของคีรีสวรรค์ทีมงานไม่ได้ใช้โจมตีค่ะ ใช้หนี โอเค ข้าจะพาทุกคนไปที่เกาะซากุระ โห อุ้ยเกาะนี้โคตรสวย ดูดิ สีชมพูทั้งเกาะเลย เฮ้ย มันเห็นแล้วไม่อยากไปเที่ยวเนาะ <laughs> ญี่ปุ่นทิปมากๆเลย เจ้าเกาะซากุระตั้งกลไกไว้แล้ว ถ้าอยากทำร้ายนาง จะต้องทำลายกลไกทั้ง5แห่งบนเกาะก่อน เขาใช้คำว่านางนะ แปลว่าบอสตัวนี้เป็นผู้หญิง กลไกคงมีองครักษ์คอยเฝ้า ระวังไว้หน่อยดีกว่า โอเค มันให้เราไปหากลไกนะ กลไก โอ้โห โคตรสวยเลยดูดิ ถ้ามีตังค์นะจะเทคโอเวอร์เกาะนี้ นี่นะคะ นี่คือกลไกนะคะเนี่ย มันจะเป็นเสาๆแบบเนี้ย กลไกทำอะไรเราไม่ได้นะคะ แต่อีพวกเนี้ยทำได้นะคะ อุ้ย โอเค เก็บของก่อน ไม่ได้ห่วงของ อ๋อ เขาบอกว่ามีองครักษ์เฝ้าอยู่ เพราะฉะนั้นกลไกก็จะอยู่ตรงที่มีมอนนะคะ อันนี้ใช้ทำอะไรวะ โอเค ไม่ตายด้วยเหรอ เก็บของ เก็บของ <laughs> เอ้า ฮั่นจะนะ อ๋อ กลไกมันเกิดที่เดิมด้วยนะคะ เนี่ย มันเกิดมาแล้วอะที่เราตีไปเมื่อกี้ อ่ะ ได้ quest ด้วย งั้นก็วิ่งอยู่2ที่ก็พอ ไม่ต้องไปไหนไกล <laughs> เนี่ย อีกอันนึงอ่ะ เกิดยัง <laughs> ไม่วิ่งจริงๆนะ ไปไหนแล้ววะ ไม่มีแล้วเหรอ เอาวิ่งก็วิ่งวะ ฮันแน่ ไม่เกิดจริงอะ <laughs> เออ วิ่ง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  เดี๋ยวเราไปลองหาดูที่อื่นนะคะ ว่ามันจะมีไหม อ๋อ นี่ไง โอ้ อ๋อ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ต่อไปก็ไปตีคิโยกาวะ ชิโยโกะนะคะ โอเค 607 -270 -270 มันเดินอัตโนมัติได้เนาะ ด้านนี้โคตรสวย นี่เหรอ อ๋อ นี่ไง อ๋อ ดันโคตรสวย ดูดิ โอ้โห เขาเป็นคนที่แต่งญี่ปุ่นแล้วยังมีความเป็นจีนอยู่นะ <laughs> ทำได้ไงวะเนี่ย หรือว่าเราอคติวะ เขาอาจจะญี่ปุ่นก็ได้ โอเค บอสตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ดูซิ เคสวิชาไม้เขียว ทุกครั้งที่โจมตีเป้าหมายมีโอกาสดูดซับเลือดลมของเป้าหมาย หากปริมาณเลือดเป้าหมายต่ำกว่า 30% จะมีโอกาสเพิ่มสถานะไม้เขียวแก่เป้าหมาย ภายใต้สถานะนี้เป้าหมายจะสูญเสียเลือดลม 0.5% ต่อวินาทีจนกระทั่งเสียชีวิต เมื่อกำบังสำเร็จมีโอกาสขับไล่ผู้โจมตี เอาว่ะ ตัดกาดไม่ได้ ตัดกาดแล้วมันกระเด็นอะ ก็ตามที่เขาบอกไว้อะเนาะ สกิลนี้ใช้ได้เฉพาะเป้าหมายในอากาศ ชิบเป่งแล้วจะงัดขึ้นมายังไงเนี่ย This is a boss เฮ้ย มันมีไอ้นี่มา เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ร่างแยก ต้องตีร่างแยกก่อนนะคะ เลือดถึงจะลด เฮ้ย อุ๊ย โอ้โห มองไม่เห็น มาลาปิววิหกเหิน มาลาดอกไม้ ดอกไม้ปิว นกบิน แปลเป็นไทยอะฮะ หิมะในแขนเสื้อ เอ้า ตายแล้วเหรอ เฮ้ย ง่ายกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลย เฮ้ย ง่ายกว่าไอ้ตัววีคที่แล้วอะ คลิปก่อนนะคะ แต่ขออนุญาตโยนของทิ้งซะหน่อยค่ะ ของเต็ม ความจริงเราไม่ต้องเก็บทุกอันก็ได้ปะ ใช่ไหม <laughs> ไม่เก็บก็ได้ ต่อไปเราก็คุยกับ ใครแล้วนะ คนใช้โอกิใช่ไหมคะ เพื่อที่ว่าเราจะไปเกาะต่อไปกัน เกาะต่อไป ผ่านการทดสอบทั้ง4รายการของผู้ชักนำเกาะมังกรอยู่ข้างหน้า อาศัยผู้ชักนำไปเกาะมังกร ใช้คำว่าผู้ชักนำ มันก็คงอยู่ที่ท่าเรือแหละเนาะ โอเค ทางที่เรามาแหละ ทำไมเกาะนี้มันดูง่ายจัง <laughs> หรือว่าเกาะที่แล้วมันอย่างโหดเลย ไปเกาะต่อไปกัน โอ้ยเกาะนี้ก็สวย อันนี้คือเกาะมังกรนะคะ เดี๋ยวนะ เจ้าเกาะมังกรโช จิ ฮิซาฮิเดะ โชจิฮิซาฮิเดะกำลังรอพวกเจ้าอยู่ในอารามบนเกาะไปได้เลย ไป วิไม่ต้องตีพวกสมุนนะคะ ปันไปตีบอสได้เลยอะ100 ลบ 158อยู่ตรงนี้แหละ เราสามารถปีนบนเขาไปได้ปะ ลองดูนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันทำได้มันจะใกล้กว่านะคะ เกมก้าวหญิงของเรามันดีตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าเราแบบ คือมันโอเพนจัดๆเลยอะ คือถ้าเกิดว่าระบบมันไม่บั๊ก ไม่กั้นเอาไว้นะคะ เราสามารถจะปีนไปที่ไหนก็ได้ โอ้ตื้อจังเว้ย นี่ไง นี่ไง ถึงแล้วเนี่ย เอาว่ะ ไม่ต้องไปตีกับมอน ไม่ต้อง <laughs> ไปให้มอนวิ่งตามนะ แล้วก็แบบ ประหยัดเวลาว่ะ ไม่ต้องวิ่งอ้อมอยู่ โอ้ ตื้อจังวะ นี่ไง ถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้วอะ อ๋อ ถ้าเกิดว่าเข้าทางนี้นะคะ มันก็จะมีมอน <laughs> มันก็จะมีมอนตรงนี้นะคะ ตามแบบ เขาเรียกอะไร มอนตามเส้นทางนะคะ เราก็ตีแค่นี้พอนะคะ เฮ้ย บอสว่ะ สรุปตัดฉากกลับมาลูกน้องตีตาย ท่านเดินทางมาไกลถึงที่นี่คงไม่ใช่เรื่องง่าย โอ้ โห บอสหล่อ บอสปาดเป๋ด้วย แต่งญี่ปุ่นยังไงให้เหมือนจีนวะ เดี๋ยวเราเอาลูกน้องมาตีให้หมดก่อนนะฮะ เอาทำไมสองตัวนี้ไม่ตามอ่ะ มา เฮ้ย เมื่อกี้ลืมอ่าน skill ว่ามันทำอะไรได้ อ่านตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วมั้ง เขี้ยวมังกรคู่ ระงับวิชาตัวเบาแล้วหนึ่ง มังกรแวบ มังกรแวบ นี่เลือดเราไปทำอะไรมาวะเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวปอตายด้วย จบแล้วอ่ะ ใช่ปะ แต่เมื่อกี้ก่อนจะกล่องขึ้นเหมือนปอจะตายด้วยนะ โดน skill สวนกลับมา ช้าก่อนทุกท่าน บอสแพ้เราเพราะมองเห็นข้างเดียวฮะ เชื่อเถอะ ผมปิดตา บอสอย่างเข้มเลย อ๋อ จบแล้ว อ๋อ ไม่ตายฮะ ได้อะไรอ่ะ ได้หินนมเขียว นมหินเขียว <laughs> คิดอะไรอยู่วะตอนอ่าน คริสตัลล้าว อันนี้เกลือปะ ใช่ปะ <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นดันประจำสำนักของเทียนซานนะคะ หมู่เกาะโอกิก็จะมีความเป็นญี่ปุ่น แล้วก็มีวิวที่สวยมากๆ บอสนะคะ จะเหมือนจะมี5ตัวนะคะ ถ้ารวมบนเรือด้วย แล้วก็เป็น4เกาะนะคะ ตัวที่โหดที่สุดสำหรับทีมงานก็คือเกาะที่2อ่ะ เกาะป่าสนใช่ไหม ที่ว่าบอสมันเป็นน้ำแข็งอ่ะ อันนั้นคือดุสุด โอเค วันนี้ก็ จบเร็วกว่าที่คิดนะคะ เพราะว่าบอส2ตัวหลังนี่ <laughs> เทียบอีตัวที่2ไม่ได้ ตัวที่3ไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขอเดินแบบเดินดู เดินดู เยี่ยมชมบรรยากาศซะหน่อย โอ้ยมีความเป็นญี่ปุ่นมากๆเลยอะดูดิแม้แต่ที่นอนเขาอะดูดิเก็บรายละเอียดมากเลยคนญี่ปุ่นส่วนมากเขาจะไม่ค่อยน้อยบ้านมากๆนะคะที่จะนอนเตียงส่วนมากที่เราเห็นกันในการ์ตูนนะ <laughs> เขาจะแบบเป็นฟูกกันใช่ไหม แล้วพอแบบว่าเช้ามาก็เก็บ ก่อนนอนก็ปูอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทีมงานทำไม่ได้นะคะถ้าเกิดเป็นทีมงานทีมงานจะปูไว้ตลอด <laughs> ทีมงานจะปูไว้ตลอดนะคะ โอ้ย อ่ะจริงๆนะ ญี่ปุ่นกับจีนมันต่างกันตรงไหนวะอันนี้คือมองไปมองมาบางทีก็เหมือนประเทศจีนเหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีความเป็นญี่ปุ่นตรงที่แบบว่าเขามีเสื่อทาทามิใช่ไหม แล้วก็มีฉากกั้นกระดาษใช่ไหม แล้วก็โคมไฟกระดาษอะไรแบบนี้ใช่ปะ เออ อันนี้ก็แบบจะมีแท่นวางดาบนู้นนี้นั้นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ไล่ก็ไม่ออกนะคะเราแบบพาวิ่งชมไงอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นกระดาษ เออ โอ้โหสวยจริงๆมันมีความร่มรื่นร่มรื่นแต่ก็คือไม่ได้ดูแบบ เขาเรียกว่ายังไงวะ ร่มรื่นแต่น่าอยู่อะค่ะคือ เนี่ยดูดิ มันไม่ได้แบบทีมงานจะเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ป่าไม่ชอบอยู่ตามป่าตามเขาแต่ทีนี้ว่ามันมีกึ่งๆความเป็นปูนผสมอยู่อันนี้ถึงชอบนะคะแล้วก็ออกไปถึงเจอป่า ถ้าเกิดว่าเอาป่ามาไว้รอบบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมีความเป็นปูนอย่างเงี้ยยังได้อยู่นะ มอนพวกนี้ยังไม่หมดฤทธิ์เหรอวะเขาเข้าใจผิดกับสำนักกันหมดแล้ว ออกมาพาวิ่งชมเฉยๆนะโอ้สวยมากเลยดูดิ โอ้โห สำหรับดันนี้นะทีมงานให้เรื่องวิวนะคะเต็ม100ไปเลย โอเคปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่หามุมถ่ายรูปสวยๆนะคะเข้าเทียนซานสิคะ สวยมากเอาจริงๆนะแค่ด่านนี้นะมุมเขาบอกว่านะถ้าเขาให้มา5ชั่วโมงแบบเนี้ยคือเอาไว้ถ่ายรูปอะจริงๆ <laughs> คือแบบ นั่งเรือกลับไปที่เกาะอื่นเพื่อไปถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นนะคะ บาย